มึงเอายังไง
สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เข้ามารับชม
มาขายกับว่ากูขายแพง
ตอนนี้งัวแพงแค่ฟันแล้วครับ
งัวแพงครับ
วัวไปขายจนบนต้นสั่ง
ตอนนี้อยู่บัวใหญ่นะครับ
ขายยังถูก
ตลาดนัดบัวใหญ่นะครับ
ตัว 42,000
ราคาตอนนี้พ่อค้า
เออพ่อข้า
ไม่ได้เลยครับ ช่วงนี้
พ่อข้าไม่อยู่
พ่อค้าตาย
พ่อข้าตายแล้ว
พ่อค้าตาย เรียบร้อยหมานะครับ
มูเนี่ยบอกให้ผมเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
แม่งงัวแพงชิบหาย
นัดนี้งัวแพงกิบหายครับซื้อไม่ได้เลยครับ
เขาสื่อมาแพงตามบ้านเขาสื่อมา
แพงแล้วก็ไม่ซื้อ
ได้ตัวแล้ว
บ้านมันอยู่บ้านมันแพงตลาดมันจะไปไม่ได้
วันนี้หนักมากครับ วันนี้หนักมากครับ วันนี้ เราแพงไม่ได้เราก็ไปกลับไปตีไก่นะครับเหมือนเดิมครับ
เจอกันนะครับ ที่ไหนที่ไหน
ที่สนามไก่นะครับไม่บอกนะครับ สถานที่ไม่บอก
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ครับ
บอกว่าไหนแต่ตำรวจเขาดี
ซื้อแม่ลูกมาขายอีกเลย เนี่ยพี่ตั้มชอบตัวนี้เนี่ยพี่ตั้ม
เนี่ย
บึก นี่
ไอเรียนะกระบัด
34,000
วัวเยอะแต่ขายไม่ได้นะครับ
หยิบเย็บกันไหนไหม
มันแพง
50,000ได้ป่ะ
แม่น
ต่อเลยต่อเลย
ซื้อกันไม่ได้นะครับ
คุยงามต่ำคุยงาม
เนี่ย
อันนี้ดิ
งามอยู่
ตัวผู้
จักแล้ว งามว่างามกับว่างามเมื่อคนบ่เคยซื้อคุ้ยเนาะ
บอมันต้องบุ ครับผม
งามอยู่
งามอยู่
ซื้อได้ไหม ซื้อได้ไหม
ตัวผู้ซื้อบ่ได้
บัตรมันเดือดร้อยเต็ง ตีหูตีเบอร์มาเมื่อ
ว้าย
ซื้อบ่เคยถือจักเทื่อครับ
อันนี้ F3
จักใบรางวัลนี้
บ่ทันได้ซื้อบ่ซื้อเลย
นี่
พ่อพันหลักนะครับพ่อพันหลัก
เอาจริงเดี๋ยว
ซื้อเล่นๆไป จักใบสองใบ
เอาจริง มันพูดน้ำอยู่
แต่คนแม่ม่านเนี่ยมานเด้แม่ม่าน
เออหาขึ้น
มึงซื้อถึงไหมจ๊ะ
แม่ม่านกับใครผมยังไม่มีเมียครับ
นี่
ฮะ
ผมยังไม่มีเมียครับ
ตรง
ยังไม่มีใช่ไหม
ว้า
ไอ้เต้งเปิดประตูดู
เท่าไรตัวนี้
ผมไม่มีแต่ว่ากูน่ะมีว่ะ
เราชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเฮ้ย พี่น้อง